สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ มา นี่ไปทางนี้ได้จ้ะ อันนี้เรามาถึงที่เขาสวายนะคะ วันนี้อาจารย์มาสวดมนต์ มาสาธยายมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ ในภาคเที่ยงวันนี้แล้วก็มาทำสมาธิเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ เดินเที่ยวชมนะคะ ในสถานที่ต่างๆก่อนที่นี่นะคะ เป็นสถานที่ฌาปนกิจองค์หลวงปู่ดุลย์อตุโล วันนี้เรามาตามรอยองค์หลวงปู่ดุลย์อตุโลในสถานที่แห่งนี้ อันนี้ก็เป็นมหาเจดีย์นะคะ อาจจะเรียกว่ามหาเจดีย์อตุโลก็ได้นะคะ ซึ่งถูกสร้างขึ้นบนยอดเขาพนมสวายนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้าน ศาสนานะคะ แล้วก็มีป่าไม้ มีสิ่งแวดล้อม มีธรรมชาติต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นปอดเป็นหัวใจสำคัญของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งที่มีความสำคัญ และก็มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งด้วยกันนะคะ วันนี้อาจารย์ yasothara พาทุกท่านมาสาธยายนะคะ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ อาจารย์จะตั้งชื่อว่าธรรมจักรพลิกชีวิตเนาะ ก็จะเป็นทริปในการสวดธรรมจักรนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราพาทุกท่านมาชมเมื่อมาแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีห้องน้ำบริการ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ในการบริการนะคะ ทุกๆคนนะคะที่มาเป็นห้องน้ำที่สวยมากนะคะ แล้วก็สะอาดสะอ้าน แล้วก็มี เจ้าหน้าที่ในการดูแลไม่มีขยะมูลฝอยใดๆนะคะ มีดูแลความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ดูแลความสะอาดต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราเดินมาชม นี่ อันนี้จะเป็นศาลาที่สร้างด้วยหินเป็นศิลปะแบบ ขอมโบราณนะคะ ก็จะมีนกกระเวกคู่นะ ก็จะมีหน้าการ แล้วก็จะมีพระอินทร์นะคะ หรือพระวิษณุกรรมนะคะ มีพระวิษณุกรรม ก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะคะ จัตุรัสนะคะ เป็นการสรรสร้างนะคะ เพื่อ นำสัญลักษณ์ของปราสาทต่างๆ ไม่ว่าแต่จะเป็นดอกบัวศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มีกลีบตูมแล้วก็กลีบบานเนี่ยนะคะนำมาออกแบบเป็นสถาปัตยกรรมแบบของโบราณนะคะ ที่มีปรากฏอยู่ในปราสาทต่างๆมากมายนะคะ มีปรากฏอยู่ในปราสาทไม่ว่าแต่จะเป็นปราสาทบ้านพลวง ปราสาทบ้านไพร ปราสาทระแงง ปราสาทตาเมือนทม ตาเมือนตุ๊ดนะคะ แล้วก็ปราสาทภูมิโปนนะคะ ปราสาทยายเหงา นะคะ ปราสาทบ้านปราสาทอะไรต่างๆเหล่านี้นะ ซึ่งถือว่าเป็น โบราณสถานทางคติ พราหมณ์ฮินดูมีอายุ 900 ถึง 1,000 ปีนะคะ ก็ได้นำศิลปะเหล่านี้เองนะคะมาประยุกต์สรรสร้างเป็นสถาปัตยกรรม เป็น identity หรือเป็นอัตลักษณ์นะคะ ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ บุรีรัมย์ศรีสะเกษก็มีนำมาประยุกต์สรรสร้างนะคะเหมือนกัน เมื่อเรามาถึงนะคะรอบมหาเจดีย์นะคะของอตุโลนี้แล้วนะคะ ก็จะมีคำสวดเป็นภาษาบาลีนะคะ เนี่ยจะเป็นอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ จะเป็นทั้งหมดอยู่ 100 ระฆังนะคะ